ครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของวัด ดอนขนาดนะครับตำบลดอนยายหอม จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นวัดเดียวที่มีพญานาคครบเก้าตระกูลนะครับ และมีความสวยงามมาก ตรงนี้เราต้องบอกเลยว่า เราจะเห็นคนที่เข้ามาเนี่ยมากมายนะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นสายของนาคราชนะครับ ที่มีความผูกพันกับองค์พ่อพญานาค นะครับ เมื่อกี้เราก็ไปยืนอยู่ตรงพ่อปู่ศรีศรีสุโธ เราจะ ถ้าใครสามารถสัมผัสในเรื่องของพลังได้เนี่ยจะทราบเลยว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีในเรื่องของพลังทางด้านบวกเนี่ยเยอะมาก อยากจะฝากสายมูที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ถ้าได้มาที่จังหวัดนครปฐมขอให้มาแวะที่สถานที่แห่งนี้ นะครับ บอกเลยว่าเป็นสถานที่อีกหนึ่งหนึ่งสถานที่ที่มีครบจบในในที่เดียว นะครับ องค์พ่อพญานาคเนี่ยนะครับ หรือพญานาคราชเนี่ยใครที่ได้ บูชาหรือทำความเคารพท่านเนี่ยนะครับ ก็จะได้แต่สิ่งดีๆกลับเข้ามาอยู่ในชีวิต นอกจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วเนี่ยนะครับ ในปีหกแปดที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว นะครับ บอกว่าปีหกแปดเนี่ยเป็นปีงูเล็กก็จริง แต่เป็นปีที่แรงนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มต้น เปิดต้นปีมาเนี่ย ก็จะเห็นนะครับ อุบัติภัยต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมามากนะครับ ตรงนี้อยากจะฝากสายมูด้วยว่าถ้าเรามองหาเครื่องราง ที่ควรติดตัวในปีสองห้าหกแปดเนี่ยที่เสริมในเรื่องของโชคลาภคุ้มครองความ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันอันอันตรายต่างๆนะครับ เครื่องรางที่จาก นาคราชนะครับ ที่เป็นรูปรูปแบบของพญานาคราชเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางที่บ้านมนตาของเราแนะนำถามว่าที่ทางบ้านมนตาเรามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีนาคบาศอย่างเงี้ยครับ นะครับ นาคบาศก็จะเป็นงูกินหางที่เขาบอกว่าการบูชาสิ่งพวกนี้ มีกินมีใช้ไม่อด สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นสิ่งเสริมที่เป็นมงคลที่เหมาะสำหรับ สายมู นะครับ ที่เป็นสายของนาคราชได้มีสิ่งที่ดีๆติดติดตัวกันนะครับ อีกแบบหนึ่งเนี่ยนะครับ บางคนก็จะเรียกว่า มณีใต้น้ำนะครับ หรือมณี เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเพชรหรือพลอยพญานาค อันนี้ก็จะ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ซึ่งเพชรพญานาคหรือพลอยพญานาคเนี่ย จะเป็นเครื่องรางอีกหนึ่งชนิดที่ช่วยเสริมในเรื่องของการเงินสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามาให้กับคนสายมู ว่ากันว่าสีสันของพญานาคแต่ละสีจะบ่งบอกถึงในในเรื่องของฤทธิอำนาจนะครับ เช่นสีขาวเนี่ยจะเหมาะสำหรับกับผู้ปฏิบัติธรรม สีเขียวจะเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทอง สีฟ้าจะเพิ่มในเรื่องของสิ่งดีๆในชีวิต สีม่วงจะเหมาะสำหรับคนที่มีญาณพิเศษหรือสิ่งที่เรียกว่ามีสัมผัสพิเศษนะครับ อย่างคนอย่างสีชาเนี่ยก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่หายาก เพชรพญานาคเนี่ยจะมีหลากหลายสีมาก ดังนั้นเนี่ยการที่เราบูชาเพชรหรือพลอยพญานาคเนี่ยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยพบสิ่งดีๆเข้ามาในในชีวิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ การที่เราจะหาสิ่งเหล่านี้ติดตัวควรจะบูชานะครับ หรือว่าหาจากสถานที่ที่เชื่อถือได้ แล้วเราก็จะได้สิ่งดีๆตรงนี้กลับไป ถ้าใครสนใจนะครับ เครื่องรางจากสายพญานาคเนี่ยก็สามารถดูได้จากเพจของทางบ้านมนตานะครับ หรือติดต่อทางบ้านมนตาได้ทุกสาขานะครับ เพื่อขอคำปรึกษาและคำแนะนำ